เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผม เชิดชัย ตันติศิรินทร์ สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอชมสปสช.นะครับที่ได้เสนอรายงานปี นี้ซึ่งละเอียดมากนะครับแล้วท่านก็พูดถึงสรุปว่าสิทธิประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับตั้งแต่ปี 45 ขึ้นมาจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันอันนี้เป็นสิ่งที่ว่าทางสปสช.ก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ ท่านประธานครับ ผมจะพูดเรื่องสักสองสามเรื่องนะครับ อันที่หนึ่งนะครับความสำคัญของ30 บาทรักษาทุกโรคเนี่ย ถ้าคนไม่ป่วยไม่รู้แล้วบังเอิญผมเป็นหมอผ่าตัดหัวใจนะครับ ไปอยู่ที่ขอนแก่น เราไปเริ่มผ่าตัดหัวใจแบบเปิดครั้งแรกนะครับ ปรากฏว่าพอเป็นโรคหัวใจนี่ประชาชนเนี่ย เราแนะนำว่าต้องมีการผ่าตัดเปลี่ยนลิ้นหัวใจ ประชาชนจะปฏิเสธเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายแพงมาก ยอมไปเสียชีวิตถ้าขายวัวขายควายขายบ้านไม่พอจะมาใช้แต่พอมีบัตรทองขึ้นมานี่ครับ ที่ขอนแก่นเนี่ยเราผ่ากันไม่ทันเลยนะครับทำให้เราสามารถผ่าตัดเนี่ย บางครั้งก็เป็นมากที่สุดในประเทศไทยนะครับเป็นต้น แต่ นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่คนที่คิดเรื่อง30 บาทรักษาทุกโรคนี่คงได้บุญนะครับ ที่ต้องให้เครดิตก็คือท่านดร.ทักษิณชินวัตรนะครับเพราะอันนี้เป็นเรื่องฝ่ายทางการเมืองถ้าไม่มีการเมืองมาขับเคลื่อนแล้วเรื่องบัตรทองรักษาทุก30 บาทรักษาทุกที่เนี่ยซึ่งทุกโรคเนี่ยมันเหมือนสวัสดิการทำไม่ได้ คุณหมอสงวนเนี่ยเป็นรุ่นน้องผมนะครับไปอยู่ราศีสไลแล้วก็คิดอันนี้ขึ้นมามีการทำวิจัยดีเรียบร้อยแต่พอไปเสนอให้ฝ่ายการเมืองไม่เอาอย่างเงี้ย ปรากฏว่าท่านทักษิณเอา ก็ ประสบความสำเร็จโดยหลักที่ท่านคิดง่ายๆก็คือท่านบอกว่าคนไม่ป่วยพร้อมกันหรอกก็เงินที่ให้คนไม่ป่วยน่ะเอามารักษาคนป่วยมันก็จะพออันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับคงได้บุญเยอะๆนะครับ ท่านประธานครับ ที่ทำไปแล้วเนี่ย เรื่องบัตร30 บาทรักษาทุกโรคเนี่ย UN เขาก็ให้ความสำคัญเขาชมเชยประเทศไทยนะครับบอกว่ามีการจัดระบบ รักษาทุกที่ทุกโรคเนี่ยนะครับเป็นสวัสดิการ ในประเทศที่กำลังพัฒนามีงบประมาณจำกัดเนี่ยทำได้ดีมากแล้วก็ยกเป็นตัวอย่างทำให้ต่างชาติเนี่ยเข้ามาดูงานในประเทศไทย แล้วก็ยังไม่พอนะครับนี่ผมดูในรายงานของท่านเนี่ยนะครับ ที่เพิ่งประเมินนี่นะครับบอกว่าความพอใจของคนที่ ใช้บริการคือประชาชนเนี่ย 98.19% นะครับ ความพอใจขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 97.84% ความพอใจของผู้ให้บริการคือคุณหมอและคุณพยาบาลเนี่ย 97% แสดงว่าคุณหมอในประเทศไทยหรือ พวกเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยใจบุญนะครับทั้งที่ค่าตอบแทนเนี่ยน้อยเงินเดือนน้อยไม่พอนะครับ ท่านประธานครับ ผมจะพูดนิดหนึ่งนะครับ เรื่อง งบประมาณในเล่มนี้นี่ไม่ได้พูดเลยนะครับท่านจะมีแต่ความท้าทายนะครับผมอยากถามท่านเจเด็ดนะครับที่มานั่งท่านเป็นเลขาเนี่ย จะมีความ คิดยังไงในการจะเพิ่มงบประมาณเพราะเราทราบว่า ตอนนี้ประชาชนนี่ มีการศึกษาดีขึ้น การติดต่อดีขึ้นแล้วก็มีความต้องการนี่สูงขึ้นโดยเฉพาะการรักษาโรคเฉพาะอย่างเฉพาะทางนะครับมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย การใช้จ่ายก็มากขึ้นผมจะยกตัวอย่างนะครับโรคหัวใจเนี่ยเราผ่าไปนะครับคุณหมอรุ่นน้องเนี่ยเขาก็บอกว่าตอนนี้เบิกนั่นเบิกนี่ก็ไม่ได้แล้วก็ทางสปสช.ก็ไปจำกัดค่าให้บริการลง ก็ทำให้นี่ตอนนี้อัตราการผ่าหัวใจในโรงพยาบาลรัฐลดลงนะครับเพื่อการประหยัดบอกว่าผ่าไปแล้วก็ไม่คุ้มประมาณนั้นนะครับ อันที่หนึ่งนะครับอันที่สองนี่ครับในความท้าทายของท่านเนี่ยผมถามนิดหนึ่งครับ ก็คือเรื่องการเชื่อมโยง30 บาทรักษาทุกที่โดยบัตรประชาชนใบเดียวเนี่ยการเชื่อมโยงข้อมูลตอนนี้ เท่าที่ดูเนี่ยก็ไปถึงเขตสุขภาพได้47 จังหวัด ซึ่งอันนี้ก็ยังมีการเชื่อมโยงที่ยังไม่ครอบคลุมท่านจะมีส่วนที่จะไปส่งเสริมทางกระทรวงให้มัน การใช้บัตรประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่นี่ได้อย่างไรนะครับ อันที่สองนะครับความท้าทายที่ท่านพูดถึงการความเข้มแข็งของระบบสุขภาพและปฐมภูมินะครับ ท่านประธานครับ ใน รัฐธรรมนูญฉบับปี 60 เนี่ยได้กำหนดว่าเราต้องมีแพทย์ครอบครัวไปอยู่ที่ การบริการสุขภาพปฐมภูมินะครับแต่คุณหมอนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับแต่พอไปอยู่ที่ปฐมภูมิแล้วค่าตอบแทนเนี่ยน้อยมาก แล้วยิ่งปัจจุบันนี้นี่ครับ มีการผ่องถ่ายรพสต.ไปอยู่ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เงินก็ไม่ได้ตามที่เขาต้องการ แล้วคนก็ไม่ได้ตามที่ต้องการนะครับซึ่งเราทราบกันดี มีคนมาเสนอนะครับ บอกว่าถ้ามีการ outsource ไปแล้วเนี่ยจะดีไหมเพราะยังไงเราก็จ่าย per head มีอาจารย์เกรียงศักดิ์จากม.สงขลานครินทร์นะครับ เป็นอาจารย์สอนครอบครัว ฟาร์มเมดเนี่ยนะครับท่านก็ออกมาเป็นเอกชนรับอาสาว่าถ้าจ่าย per head ประมาณ 1,000 บาทต่อหัวใน catchment area ประมาณ 8,000 ถึง 10,000 คนเนี่ยสามารถทำได้ ลงทุนได้แล้วผมก็ถามค่าตอบแทนของ คุณหมอคุณพยาบาลหรือบุคลากรที่ตามที่มาตรฐานของพวกเราเนี่ย ได้ไหมได้ครับค่าตอบแทนดีอยากให้ทางสปช.ไปพิจารณาดูด้วยในการแก้ไขปัญหานะครับ โดยเฉพาะการกระจายอำนาจไปสู่องค์กรปกครองท้องถิ่นนี่ก็เป็นเรื่องจำเป็นต้องทำอย่างยิ่ง ท่านประธานครับ ผมอยากให้สปช.เนี่ย พูดถึงเรื่องเงินบ้างนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาผมดูหลายๆที่แล้วตอนนี้งบประมาณที่เราใช้ในการระบบสุขภาพเราเนี่ยใช้เท่าไหร่ เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของงบประมาณแผ่นดิน แล้วเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ GDP แล้วที่ควรจะเป็นสูงสุดเนี่ยประมาณเท่าไหร่เพราะว่าความต้องการการบริการด้านนี้มากขึ้นมากขึ้น ยาก็แพงขึ้น แล้ว เงินมีเพิ่มขึ้นนิดเดียวเนี่ยแล้วพวกเราก็มักจะพูดว่าต้องการนั้นต้องการนี้มากขึ้นมากขึ้นเนี่ยอยากให้สปช.พูดความจริงเลยว่าเงินมันพอใช้ไหมจะมีวิธี หาเพิ่มยังไงเพื่อให้กองทุนสปสช.นี้อยู่คู่กับประเทศไทยซึ่งจะเป็นที่ท่านเขียนว่าการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์หลักประกันสุขภาพสู่เวทีโลกเนี่ยมันถึงจะสำเร็จครับขอบคุณครับท่านประธานครับ